เนเชิญสวัสด <c oughs> ีนะครับสวัสดีค่ะเวี่มรคริสต์มาสนะคะเซนทาราอุบลค่ะครั้งแรกกับบุฟเฟ่นะบุฟเฟ่หนค่วดยนะคะวายพิเศษรับใช่ค่ะวันนี้ถ้าเกิดว่าใครยังไม่กินหนสาอันนี้เอาดอนะคะเว่ามบรวันนี้านะคะ9บาทควมานอเรียกว่ารับประทานได้เลย3ชั่วโมงเต็มเลยนะคะ วายมาประถันไปด้วยเพิ่มติดตัวทั้งติดปาทถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับเรามีวายในบ้านของเรามาวายมีชีสใหญ่มากค่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำข้างนู้นนะคะฝั่งนี้จะเป็นบอลฮอล์นะคะและตรงไปก็จะเป็นเซ็นทรัลนาทูนคะสระว่ายน้ำนะคะ ก็มีไวบบท์นะครับผมอิตาลีแคลิฟอร์เนียนะครับสเปนนะครับผมให้เลือกหลากหลายเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายพอวายนะฮะนี่คือไวายแดงวา,วายขาววแดงอร่อยเรียกว่าโห่ทำให้รสชาติอาหารที่เราจะทานคู่กันแบนนี้มีชื่อเสีใช่ครับร่วมจ้องเลยครับผมตอนน่้ดิฉันนี้ระหว่างรอโบนิตีนะฮะก็เชิญข้านนะครับ คริชที่สุดที่ของเรานะครับผมโซนอาหารบุฟเฟ่ต์ก็จะอยู่ทางด้านหลังนะครับผมแล้วก็มีส่วนเอาโดร์ด้านนอกด้วยนะครัะจะเป็นใหญ่ซีฟู้ดนี้มุมซีฟู้ดนะคะคุณแล้วก็มีเชฟนะครับผมลงมือทำอาหารนี้เองคือมือนะครับผมวันนี้ก็สุดพิเศษมากนะคะดเชฟเมนูเรามีทั้งกุ้งไก่น่องไก่หมูไม่ได้ค่ะ จิ้มแจ่วรองว่าได้ลิ้มรส้ดนะฟะสั่งจากฝีมือเชฟที่สาวไ้น้ำหนั้นนะคะสวยงามอลังการอันนี้กําลังยานะคะ่างนี้ก็จะอยู่กับคุณตะกอนฉันก่อนนะคะแล้วก็อยากประมาณยม้เราจะไมมาให้ทุทาได้รับชมขออนุญาตนะคะ ว,ว้าวอันนี้ยุโรปนะคะยุโรปขนาดแท้นะคะเ,เพื่อนๆโอ้นะ่โอ้ว้าววันีอ่ายังนะคะอค่ะจะเป็นพิซซ่านะคะ,นะคะ ก็มีหลายที่ต้องไป

ถ้าเกิดท่านใดไม่รับทราบอะเราก็สามารถแจ้งทาเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะถือว่าไม่รับปปก็จะเป็นแาบของนะเป็บบไ่รัเป็นไปที่แต่ได้ยังไงจะมีนะครับขอบคุาครัคุณผู้ชมขคุณ่าบนโอนสุรัสุครับนตอนนี้โรงแรมยังไงครับค ไม่รู้อะไรต่ออะไรนะคะเยอะหลากหลายผลละมงผลไม้มาเต็มมากค่ะมือรีคริสต์มาสนะคะว้าวคุ้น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  <c oughs> งานฝีมือก็มาเดอ้อไก่มากมากนะมีไก่เยมากเหรอ แล้วก็ด้วย <coughs> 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 <coughs>